สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดู TFR นะฮะ คันนี้จะติดตั้งในลูกค้าคือจะเน้นแบบเดิมๆ ไม่ไม่ทำตู้ แล้วก็ ไม่ เอ่อแต่ว่าเอาเป็นทรง หมายความว่ามีทรงคล้ายๆ กับรถทำเครื่องเสียงแล้วกันนะฮะ มองจากภายนอกนะฮะ เห็นไหม มีไฟมีแผงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เน้นทำตู้ เพราะว่าไม่ได้เปิดฟังดังเน้นฟังดีๆ มากกว่า ก็อยากให้เบสแน่นๆ ให้มันเสียงดีกว่าหกคูณเก้าแล้วก็ให้มันดัง ให้มันดังกว่า sub box นะฮะ ก็โจทย์ลูกค้าตั้งมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันครับ ด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ก็ติดตั้งจอ Android สิบ นิ้วเข้ามาครับ ด้านในเนี่ยจะติดตั้งจอ Android สิบ นิ้วเข้ามานะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอ Android สิบ นิ้วที่ ไม่พับเก็บนะครับ ก็คือมันจะมีรุ่นที่เล่นแผ่นกับไม่เล่นแผ่น ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่เล่นแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีทำช่องระบายความร้อนตรงด้านข้างไว้ให้เห็นไหมฮะ อ่า เพราะว่า รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เครื่องยาวนะครับ เครื่องที่ยาวเข้าไปข้างหลังนี้ ก็คือจะเรื่องระบายความร้อนเนี่ยจะดีกว่านะฮะ อ่าก็จะมีชุดเครื่องเสียงก็จะเป็นชุดเล็กๆคันนี้ไม่มีอะไรเยอะ ชุดเครื่องเสียงคันนี้ลูกค้าจะเน้นแค่ อ่าอยากได้แผงหลังสวยๆนะฮะ แล้วก็มี เสียงกลางหกนิ้วอ่าแล้วก็นอกนั้นจะทำให้มันดูเดิมเฉยๆนะก็ด้านข้างเนี่ย ไม่ได้ทำตู้นะครับ แต่ว่าใส่เป็นลำโพงอ่า สิบนิ้วเข้าไป ส่วนด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าอันนี้จะเปลี่ยนติดตั้งเป็นลำโพงห้านิ้วนะครับ แล้วก็ใส่เสียงแหลมที่ตรงนี้ครับ รายละเอียดก็จะมีปลีนะฮะปลี แล้วก็เครื่องเล่นซีดี เพราะว่าตัวจอ Android ตัวนี้มันเล่น ซี ดี ไม่ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆกันครับ ชุดเล็กๆ
สงสารใจที่ต้องโดนเธอทิ้งสงสารที่ตัวเองต้องนั่งร้องไห้เสียเวลาเป็นน้ำตามากมายรักเกือบตายเป็นได้แค่ตัวสำรอง พูดทำไมจะไม่มีวันทิ้งถามจริงจริงเธอเคยรักกันหรือเปล่ารักปลอมปลอมไม่ฉันเธอเชื่อคราวสุดปวดร้าวขอฉันเชื่อสักทีว่า เอาขอให้ตั้งใจจำไม่แต่ละแต่งหายลืมคนไทยลายของผู้ชายในความมันตื่นอกหักยังมาเลยนอนตื่นก็ไม่มีใครเอา ให้พ่อไม่มีพ่อให้ผู้ชายเขาดีขึ้นทาง ปีชีวิตนี้ไม่มีเป็นเสียเงินเป็นแสนทดแทนที่แค่รักเรา พูดจริงจังไม่มาทำร้ายเสียเชิงชายก็คงเกิด เหมือนปลาเป็นที่กำลัง
โอเค เอามาให้ดูเป็นแนวทางครับสำหรับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็หรือว่ารถรุ่นเก่า Big M ที่ไม่อยากทำตู้ แล้วก็ บางทีนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะติดแบบไหนดี แต่ก็ไม่ได้ฟังดังมาก ติดตั้งแบบนี้นะฮะ ก็จริงๆเบสน่ะแน่นๆกว่าตัวลำโพงหกคูณเก้าเยอะเลยนะครับ ว่าคันนี้จะมี Power Amp หนึ่งตัวนะ เป็นสี่ channel ก็ขับลำโพงหมดทั้งคันเลยครับ
รอบนี้สาวๆโยกไว้ครับผมโยกไว้นะจ๊ะ One, two, five, five, six, seven, eight, the song, the sing the play, the floor, the sing the sing, I see my living the sing. One, two, three, up. We got me see on the floor, national the I don't see the kind of flee, not for me. I don't see God for me, summer live, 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 go. One, two, three, four. Hey, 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 hey. Yeah, man. Hey, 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 hey. This is all the bliss. That been the same from the big. I never seen from I think you got me seen on the side. One, two, three, up. You got the feeling I'm from the city go. And the city and the real and the feel go. The unstoppable skip and the feeling go, me go, me go. Bye, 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 bye. Hey, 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 hey. Everybody, hands up. One, two, one, two, three, เอ้าแต่ก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะพี่อยากจะบอกเอาไว้และคือจำเอาไว้นะอันนี้ไม่ใช่การเป็นแต่มาเป็นแฟนผมสบายไปแต่ก็รักเป็นไหมพี่ มันก็โตแล้วป่ะพี่อยากจะบอกเอาไว้และคือจำเอาไว้นะอันนี้ไม่ใช่การเป็นแต่มาเป็นแฟนผมซะ อีอาอีอาเอาว่าผมเด็กผมเด็กแต่ว่าผมเด็กผู้ใหญ่กินง่ายเพราะผมไม่เผ็ดเก่งพี่ดูเหมือนแต่ว่าผมไม่เข็ดแค่ของอุกอาจพี่อยากใจร้ายพี่พี่เป็นใครต้องขอได้ไหมอยากดูไปพี่จะรีบฟังท้ายตอนพี่หายไปรู้ไม่ได้ใจหาย
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่เล่นแผ่นนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้งานร่วมกับ กล้องบันทึก Android ได้นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะติดตั้งจอ แล้วก็กำลังจะติดตั้งกล้องบันทึกพอดีเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเป็นกล้องบันทึกสำหรับจอ Android ดีกว่านะครับ ตัวกล้องเนี่ยเนี่ยฮะมันจะไม่มีจอมารบกวนสายตาตอนกลางคืนเวลาเราขับรถ ตัวกล้องเนี่ยมันก็สามารถ แสดงผลที่หน้าจอนี้ได้เลยนะฮะมีทั้งแบบว่า ดูย้อนหลังปิดเสียงแล้วก็ถ่ายรูปก็ทำจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ เลือกกล้อง มองหลังได้นะครับ ในขณะที่ขับรถเพื่อจะดู ด้านหลังนะเพราะเพราะว่ารถคันนี้คือเขาต้องการดูหลังด้วย เพราะว่ารถคันนี้จะเป็น เป็นรถมีตู้ทึบใช่ไหมฮะก็จะมองไม่เห็นหลัง ขับรถดูเนี่ย ถ้าเราเปิดกล้องแล้วเราสามารถ เปิดเพลงฟังได้ไหมเปิดได้นะครับ เพราะว่าจอตัวนี้จะเป็น เป็นรุ่นที่สามารถแบ่งหน้าจอได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเค ก็เราก็ไปที่แบ่งหน้าจอเปิด record นะฮะ ฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้เราก็ฟัง YouTube ใช่ไหม เห็นไหม การใช้งานรวดเร็วก็ตัวนี้จะเป็นสเปค อ่าแรมสองรองรอมสิบหกแล้วก็หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะฮะ แบ่งหน้าจอได้เวอร์ชัน Android ตัวนี้ตามสเปคของกล่องก็จะอยู่ที่ อ่าเวอร์ชัน Android สิบ นะครับ ส่วนตัวจอนี้ก็ตัวกล้องเนี่ย ถ้าเราซื้อเป็นรุ่นที่เป็นกล้องบันทึกหน้ากับหลังเนี่ย มันจะได้ฟังก์ชัน กล้องถอยมาด้วยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอย เห็นไหมฮะ จะแบ่งสองจออย่างนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นบันทึกอยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยอยู่เห็นไหมฮะ มันแบ่งทำงานกันอย่างนี้เลย ผมว่าคุ้มนะฮะในราคาไม่แพงเท่าไหร่ นี่ครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ยังกล้องหลังเราขับรถเนี่ยเราสามารถดูกล้องหลังได้ แล้วก็ตัวนี้ทำงานได้ แล้วก็เราก็ยังไปใช้ จี พี เอส ได้ เห็นไหมฮะ ใช้งาน จี พี เอส ได้ด้วยในขณะที่เราฟังเพลง ตัวนี้จะทำงานเป็นสามแอปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ยังมีเสียงจาก YouTube ขึ้นมาอยู่ แล้วก็สามารถใช้งานจาก ตัว แผนที่ได้ด้วยเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเสียงจาก YouTube อยู่ครับ ตัวนี้ทำงาน YouTube จะทำงานที่พื้นหลังได้ เราก็สามารถทำงานได้ตอนนี้ทำงานได้สามส่วนเลยก็คือ กล้องกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ จี พี เอส เห็นไหมฮะ ถ้า ซี พี ยู ไม่เร็วแรงพอเนี่ย มันก็จะ กระตุกใช้งานไม่ได้นะ โอเค สนใจงานติดตั้งแบบนี้ อ่า ชุดเล็กๆนะครับ ก็ได้คุณภาพเสียงที่แบบว่าเต็มร้อย ก็ติดต่อสอบถามได้ครับทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะก็ ช่องทางทาง Facebook ก็ เป็นแฟนเพจร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามรับชมทางช่องทางทาง YouTube ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ
เอาเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะอยากจะบอกเอาไว้นะก็จะเอาไว้นะนี่ไม่ใช่กันพูดแต่มาเป็นแฟนผมจ้า อีอาอีอาเพราะว่าผมเด็กผมเด็กแต่ว่าผมเด็กเฮ้ผู้ใหญ่เก่งแค่เพราะผมไม่ผิดสิ่งที่จะมาเหมือนแต่ว่าผมไม่เก่งแค่ของโอกาสที่อยากใจ